ถ้าท่านผู้ชมได้เงินดิจิม่อน 10,000 บาท ท่านผู้ชมจะเอาไปซื้ออะไรกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับมาด้วยประเด็นการเมืองของโลกดิจิทัลอันนึงที่ผมจะชวนท่านผู้ชมมาคุยกันนะครับแล้วก็นำเสนอในมุมของผมนะซึ่งต้องบอกว่าตามชื่อคลิปนี้นะครับผมตั้งชื่อคลิปว่าเงินดิจิมอน 10,000 บาทเอาไปซื้ออะไรดีเนาะนะครับซึ่งต้องพูดถึงเรื่องของเงินดิจิมอน 10,000 บาทก่อนใช่ไหมครับว่ามันมายังไงนะครับผมทีนี้เนี่ยต้องมีการเล่าเรื่องราวของโลกดิจิทัลนิดนึงนะครับว่าโลกดิจิทัลที่มีการผลักดันนโยบายเงินดิจิมอน 10,000 บาทเนี่ยมันมาได้ยังไงนะครับเล่าสั้นๆเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าประเด็นกันนะครับก็คือว่าที่โลกใบนั้นเนี่ยมีการเลือกตั้งเพื่อจะคัดเลือกดิจิมอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของโลกนั้นนะครับผมและทีนี้เนี่ยพรรคที่ชนะอันดับ 1 ได้ 14 ล้านเสียงครับผมมี Holy Angemon เป็นแกนนำแต่ว่า Holy Angemon เนี่ยก็ถูกพรรคอันดับ 3 4 5 6 เนี่ยค่อนข้างกลั่นแกล้งพอสมควรเลยโดนขัดแข้งขัดขาสารพัดนะครับทำให้ Holy Angemon เนี่ยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ครับพอจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วยังไงครับก็ต้องส่งต่อให้พรรคอันดับ2เนี่ยเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลนะครับโดยที่ว่าพรรคอันดับ2นะครับผมเขาจะมีหัวหน้าพรรคคนหนึ่งชื่อโอโพซามอนครับโอโพซามอนเนี่ยเขาเคยให้นโยบายไว้ตอนหาเสียงนะครับว่าเขาเนี่ยจะดำเนินยุทธการด้วยการไล่หนูตีงูเห่าครับคำว่าไล่หนูตีงูเห่างูเห่าเนี่ยตัดออกไปนะครับผมที่จริงเนี่ยเขาจะโฟกัสที่คำว่าหนูนั่นก็คือเจ้าจูมอนนะครับซึ่งจูมอนเนี่ยก็ค่อนข้างสนิทสนมกับซูกามอนแล้วก็มีพวกกาจิมอนพิโคเดวิมอนที่ค่อนข้างจะอยู่พวกเดียวกันเป็นดิจิมอนไวรัสที่ค่อนข้างร้ายซึ่งนโยบายไล่หนูตีงูเห่านะครับผมมันจะมีดิจิมอนอยู่พรรคอื่นครับผมซึ่งพรรคอื่นก็จะมีพวกจูมอนซูกามอนกาจิมอนพิโคเดวิมอนดิจิมอนที่มันดูร้ายๆหน่อยนะครับผมซึ่งก็เป็นพรรคที่ออปโปซามอนนะตอนแรกเขาบอกว่าไม่เอาไอ้พวกนั้นละเพราะว่ามันบริหารการเมืองแย่มากเขาก็เลยตัดสินใจที่จะรวมกับโฮลี่แองเจมอนตอนแรกแต่ว่าโฮลี่แองเจมอนจัดตั้งรัฐบาลไม่ไหวก็เลยส่งต่อให้ออปโปซามอนมาแล้วทีนี้ออปโปซามอนมันก็เลยเสนอให้นูเมมอนเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกตัวที่ 30 นั่นเองครับแล้วกลายเป็นว่าออปโปซามอนนะครับมันดันกลืนน้ำลายตัวเองมันก็เข้าไปร่วมรัฐบาลกับพวกจูมอนซูกามอนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไปทำอีท่าไหนกันไม่รู้ทำให้นูเมมอนเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกได้ซะอย่างนั้นเลยครับทีนี้เนี่ยนโยบายของพรรคนูเมมอนนะครับผมมันก็มีการว่าเรื่องของการให้เงินดิจิมอน 10,000 บาทนั่นเองครับซึ่งเงินดิจิมอน 10,000 บาทเนี่ยเห็นว่าแวบๆนะมันจะเข้าบัญชีเราประมาณสักเที่ยงในวันถัดไปใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้จะเข้าจริงหรือเปล่าเนาะก็ต้องรอดูกันไปนะครับทีนี้ประเด็นที่ผมอยากจะชวนคุยใช่ไหมว่าตามชื่อคลิปนะครับว่าเงินดิจิมอน 10,000 บาทเอาไปทำอะไรดีครับซึ่งคำว่าเอาไปทำอะไรดีในที่นี้นะครับมันก็ต้องพูดถึงเรื่องของโลกดิจิมอนก่อนนะครับทุกคนรู้ไหมว่าโลกดิจิมอนที่เราดูอนิเมะหรือเล่นเกมกันมานะครับมันก็มีเรื่องราวของการใช้เงินนะซึ่งวันนี้ผมจะขอมาจำแนกในอนิเมะที่เป็นภาค Adventure แล้วก็จะพาไปดูสักในเกมที่เป็นแบบ Digimon World นะครับซึ่ง Digimon World ก็จะมีภาค 1 2 3 แล้วก็ Next Order นะครับที่ผมพอจะมีข้อมูลอยู่บ้างนะแต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าภาค 3 เนี่ยไม่ได้เล่นจริงจังแล้วก็ภาค Next Order เนี่ยไม่เคยเล่นเพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อมูลการซื้อไอเทมพื้นฐานนะครับที่ผมคิดว่าถ้าเรามีเงิน 10,000 บาทหรือถ้าเกิดว่าตีเป็นในเกมก็คือ 10,000 บิตอย่างเงี้ยมันจะเอาไปซื้ออะไรได้แล้วก็เราจะดำเนินเกมนู่นนี่นั่นกันยังไงดีใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยภาค World 1 กับ World 2อันนี้ผมเคยเล่นอยู่พอสมควรครับผมแล้วก็เป็น2ภาคที่เล่นจบด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาชี้แจงให้นะครับว่าถ้ามี 10,000 บาทปุ๊บเราน่าจะเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรยังไงเวลาเราเล่นเกมนะครับผม โอเคมีทั้งประเด็นเรื่องอนิเมะแล้วก็เกมเลยทีเดียวเชียวนะซึ่งผมขอเปิดด้วยประเด็นของในอนิเมะกันก่อนเลยกันละกันนะครับใครเคยดู Digimon Adventure ภาค1ภาค2นะครับทุกคนเคยเห็นไหมว่ามันจะมีร้านภัตตาคารด้วยนะครับซึ่งในภาค1เนี่ยเราจะเห็นว่าโจไปกินที่ภัตตาคารซึ่งเป็นภัตตาคารของดิจิตามามอนแล้วทีนี้เนี่ยโจเขากินเสร็จเขาก็จะไปชำระเงินแต่ว่าการชำระเงินมันดันไม่สำเร็จครับภัตตาคารที่โลกดิจิตอลเขาไม่รับเงินเยนครับผมเขารับแต่เงินดอลลาร์ทีนี้โจกินไปเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้ามาดูใน Digimon Adventure ภาค2อันเนี้ยเราจะอนุมานค่าใช้จ่ายในการกินอาหารร้านภัตตาคาร1ร้านเนี้ยต่อหัวได้แล้วนะครับว่าเขากินกันไปเท่าไหร่นั่นก็คือเป็น Digimon Adventure Zero Two ตอนที่14นั่นเองครับตอนที่14นั้นนะครับเป็นช่วงที่พวกเดซุเกะเนี่ยไปที่โลกดิจิตอลใช่ไหมครับและทีนี้เนี่ยก็ไปที่ภัตตาคารเดิมเลยของเจ้าดิจิตามามอนนะซึ่งดิจิตามามอนนี้นะครับก็ยังดำเนินธุรกิจการขายอาหารอยู่แล้วก็เมื่อก่อนเคยเป็นแบบคนรับใช้ให้ดิจิมอนเลวๆใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันก็มีการกลับตัวกลับใจแล้วนะครับเราจะได้เห็นว่าพวกไดซุเกะเนี่ยกินกันนะครับคน5คนดิจิมอน5ตัวกินไปทั้งหมดนะครับเป็นค่าใช้จ่าย87ดอลด้วยกันครับซึ่ง87ดอลถ้าเราคูณเป็นเงินมันก็ตกประมาณสัก 2,700 2,800 นะครับผมซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณนี้แล้วมีคน5คนแล้วก็มีดิจิมอน5ตัวกินกันไป 2,800 ก็ได้ตัดให้ก็ตีว่าหัวละประมาณ 8.7 ดอลหรือ280 บาทนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินดิจิมอน 10,000 บาทสมมติว่าเรากินแบบสบายๆแบบนี้ใช่ไหมครับ1หัวก็ประมาณ250 ก็ได้นะครับเท่ากับว่าถ้าเรามีเงินดิจิมอน 10,000 บาทนี้เราจะกินร้านภัตตาคารของดิจิตามามอนได้ประมาณ40 มื้อด้วยกันครับส่วนอันอื่นผมก็ไม่เห็นว่ามีการใช้เงินใช้จ่ายอะไรที่นอกเหนือไปจากของภัตตาคารของเจ้าดิจิตามามอนนี้นะครับส่วนถ้าเป็นในอนิเมะของดิจิมอนภาคอื่นผมไม่เห็นเขาพูดถึงเรื่องการใช้เงินอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าเราไปดูกันในเกมบ้างในเกมเนี่ยจะง่ายแล้วนะครับก็คือว่ามันจะมีเป็น item shop ต่างๆนานาเลยนะครับเราก็สามารถที่จะไปซื้อได้ซึ่งวิธีการได้เงินมาจากของในเกมก็คือไปต่อสู้กับศัตรูชนะแล้วก็ได้เงินมาใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องของการได้เงินจากศัตรูไงเราจะเอาเงิน 10,000 บาทเนี่ยมาใช้งานซึ่งผมขอตีกลมๆไปเลยก็แล้วกันนะครับก็คือหน่วยเงินค่าเงินที่เขาใช้เนี่ยคือบิตนะครับผม BIT เนาะผมก็ขอตี1บิตเท่ากับ1บาทไปเลยก็แล้วกันนั่นหมายความว่าเหมือนกับเราเริ่มเกมได้ด้วยการมีเงิน 10,000 บิตนั่นเองครับซึ่งเงิน 10,000 บิตนะครับผม Digimon World 1 World 2 World 3 แล้วก็ Next Order นี้เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้างเราจะเอาไปทำอะไรดีเดี๋ยวผมจะลองไปพูดคุยให้ฟังกันเนาะมาเริ่มที่ Digimon World 1 ที่ผมคุ้นเคยก่อนเลยนะครับคือ Digimon World 1 เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีร้านขายพวกแบบไอเทมเนาะซึ่งเราต้องไปหาดิจิมอนมาเปิดร้านก่อนนะครับผมซึ่งก็จะมีอย่างพวกเบตามอนอย่างนี้หรือจะเป็นแบบซีลามอนที่มาเปิดร้านขายไอเทมให้กับเราซึ่งไอเทมหลักๆที่ผมจะใช้ในของภาค World 1นะครับนั่นก็คือเป็นพวกเสบียงอาหารใช่ไหมแล้วก็จะเป็นพวก disc ที่เอาไว้ฟื้นฟู HP หรือ MP ครับแล้วก็ถ้ามีอื่นๆอย่างเช่นโถส้วมพกพาหรือ Auto Pilot อย่างเงี้ยก็จะมีซื้อไว้บ้างซึ่งมาลองดูกันว่าถ้าเป็นงบ 10,000 บาทที่เรามีหรือ 10,000 บิตที่เรามีเนี่ยเราเอาไปซื้ออะไรดีเนาะซึ่งถ้าพูดถึงใน part เสบียงเนี่ยครับผมก็อาจจะต้องซื้อเป็น Giant Meat นะครับเหมือนเนื้อเซอร์ลอยผมไม่เคยเห็นเขาขายกันนะเพราะว่ามัน 1,500 บิตก็ไม่ควรซื้อด้วยครับแม้ว่ามันจะกินแล้วอิ่มทันทีนะผมว่าซื้อประมาณ Giant Meat กำลังดีครับโอ้โหแต่500 บิตน่าจะซื้อได้ประมาณสัก20 อันนะครับเงินดิจิมอน 10,000 บาทของเราก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในตอนแรกว่าจะซื้อแบบตุนๆไว้เยอะๆนะคงจะไม่ได้แล้วล่ะครับคงต้องไปหาเห็ดเก็บเอานะเพราะว่าถ้าอาหารแพงขนาดนี้เราเอาเงินไปซื้อพวก disc ที่มันเพิ่มพลังชีวิตได้จะดีกว่ามากเลยนะครับซึ่งถ้าเราดู disc ที่ใช้เพิ่มพลังนะครับส่วนใหญ่ผมจะพกเป็น medium นะครับซึ่ง medium recovery เนี่ยมันจะฟื้นฟู HP ได้ประมาณ 1,500 ครับผมซึ่งราคาก็500ครับคือซื้อไอ้เนื้อ10 อันนะครับแล้วก็ซื้อ medium recovery 10 อันก็ตังหมดแล้วครับผม <laughs> จะเอาไปซื้ออะไรต่อได้วะเนี่ยแต่ที่จริงแล้วนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องซื้อแบบระดับ medium ก็ได้ไปซื้อธรรมดาก็ได้นะครับแค่100 บิตเองซึ่งราคามันถูกเพียงแต่ว่าเราต้องปาไอ้ small recovery เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเวลาที่ต่อสู้เนาะและคำแนะนำของผมคือเวลาไปต่อสู้อย่างเงี้ยเราควรซื้อพวกแบบว่า MP Floppy นะครับไปด้วยซึ่งพวก MP เนี่ยมูลค่ามันจะแพงกว่าของ HP นะครับอย่างเช่นของที่เป็นแบบไซส์เล็กเหมือนกันเลยอย่างเงี้ย300 บิตเข้าไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไปให้มันสัดส่วนพอดีพอดีนะแล้วก็อาจจะเน้นใช้ท่าไม้ตายที่มันไม่เปลือง MP ขนาดนั้นนะเนาะในการจัดการกับศัตรูนะครับผมโอ้โห 10,000 บิตกูอะไรมันจะหมดง่ายได้ขนาดนี้วะเนี่ยแล้วก็อีกอันนึงเวลาเราเดินทางไกลแล้วทีนี้หาโถส้วมได้ยากก็พกพวกแบบโถส้วมติดตัวไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับราคาก็300นะแล้วก็ auto pilot ที่ทำให้เราเวลาที่อยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเวลาอยากกลับที่เมืองไฟซิตี้อย่างนี้เราก็กด auto pilot เลยนะครับผมก็สามารถกลับเมืองได้ทันทีนะไม่ต้องเดินฝ่าดงพวกดิจิมอนต่างๆนานานะครับแล้ว auto pilot นี้ราคาก็อยู่ที่300เหมือนกันครับผมแน่นอนว่าเราอาจจะใช้เงินดิจิมอน 10,000 บาทที่ได้มาจากรัฐบาลนี้นะครับในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวไว้เล็กๆน้อยๆตอนแรกแล้วก็รีบไปต่อสู้เพื่อเก็บเงินให้ได้มากกว่านะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยเงินจากรัฐบาลเนี่ยก็คงช่วยอะไรเราไม่ได้มากนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะก็ต้องไปต่อสู้ไปเก็บเงินเอาเองนะครับผมน่าจะเป็นหนทางที่ดีครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูใน World 2 กันบ้างนะครับถ้าเป็น World 2เนี่ยเรื่องของการซื้อเสบียงพวก meat อะไรพวกนี้จะไม่ต้องมีแล้วนะครับเพราะว่าดิจิมอนมันน่าจะอิ่มได้ด้วยตัวของมันเองหรือไม่ก็มีโรงอาหารอยู่ในเมืองมนุษย์ของเรานี่เองนะครับแม้ว่าจะบอกว่าไม่ต้องมีพวกอาหารแล้วนะครับแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องจำเป็นแต่ว่าที่จริงถ้าเราเล่นดีมันก็ไม่จำเป็นครับนั่นก็คือพวกแบบว่าเชื้อเพลิงหรือการเติม HP ให้กับรถถังของเราครับซึ่งผมจะเรียกว่ารถถังมันไม่ใช่รถถังติดปืนนะแต่ว่าเหมือนกับเป็น Digi Beetle ครับผมที่เอาไว้เดินใน dungeon นะครับซึ่งใน dungeon ของ Digimon World 2 มันก็จะมีการเดินไปเดินมาและทีนี้ค่าน้ำมันมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับทีนี้เนี่ยการที่ค่าน้ำมันลดลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราจำเป็นเราก็ต้องเติมน้ำมันนะครับซึ่งถ้าเราดูที่เติมน้ำมันนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ100 บิตนะครับราคา100 บิตแล้วก็500 บิตแล้วก็ 1,000 บิตโดยมีอัตราการฟื้นฟูแบตเตอรี่หรือน้ำมันของเราเนี่ยที่ค่อนข้างต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมช่วงแรกที่เริ่มเกมถ้าเราได้เงินดิจิมอน 10,000 บาทมาอย่างนี้แล้วเราคิดว่าไม่ต้องใช้เราก็ไม่ต้องซื้อครับผมไอ้ของพวกนี้นะหรือมันจะมีอีกหมวดหนึ่งครับผมเป็นพวก HP Disc MP Disc ก็คล้ายๆกับของภาคหนึ่งเลยนะครับที่ว่าดิจิมอนของเราเนี่ยมันจะมีค่า HP แล้วก็ค่า MP ถ้าเกิดว่าเราบริหารดีต่อสู้แล้วก็กลับมาเมืองได้อย่างปลอดภัยปุ๊บเนี่ย ค่าพลังของดิจิมอนมันก็จะฟื้นฟูโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวผมก็โอเครู้ไว้ว่าราคาประมาณ200 400 800อะไรพวกนี้แต่ว่าแรกๆอาจจะยังไม่ต้องพกแต่ถามว่าสิ่งที่เราต้องพกในช่วงแรกนะผมขอนำเสนอเป็นอันนี้ครับผมนั่นก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้จับดิจิมอนครับซึ่งอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้จับดิจิมอนเนี่ยมันจะเรียกว่า gift นะครับซึ่งก็คือเหมือนกับเป็นของขวัญเนาะเอาไปให้ดิจิมอนตัวนั้นใน dungeon และทีนี้เนี่ยพอมันชอบเราเราก็จะสามารถจับมันมาเป็นพวกพ้องของเราได้ครับเราจะเห็นว่ามันมีเกรดราคาอยู่นะครับเป็น100 250 แล้วก็700นั่นเองครับซึ่งถามว่า rate ราคาเนี้ยมันแบ่งแยกยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยครับผมถ้าเป็น700ก็คือสามารถที่จะทำให้ดิจิมอนเนี่ยมีหัวใจพองโตได้เร็วขึ้นนะครับก็คือจับง่ายขึ้นแต่เหมือนกับช่วงแรกมันจะยังไม่มีเลเวล3นะครับก็คือเป็นเลเวล2ที่มีราคาอยู่ที่250เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเอาเงินดิจิมอน 10,000 บาทนั้นมาใช้ซื้อใน40 อันก็ไม่เลวนะ <laughs> เอาไว้จับดิจิมอนเยอะๆแล้วก็เอาดิจิมอนเหล่านั้นเนี่ยไปหาตังค์อีกทีนึงต่อยอดในแนวนั้นน่าจะปลอดภัยกว่าครับทีนี้ไหนๆก็พูดถึงแล้วนะครับผมอยากนำเสนออีกอันนึงแต่ว่าช่วงแรกๆเราคงยังไม่ได้ซื้อหรอกครับเพราะว่ามันยังไม่มีขายนั่นก็คือเป็นพวก toy car toy truck toy tank toy plane อะไรพวกนี้นะครับซึ่งไอ้พวกนี้เป็นไอเทมที่เอาไว้จับดิจิมอนได้ทุกประเภทครับเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ยมันแยกประเภทนะครับบางอันใช้จับเฉพาะไวรัสอย่างเดียวบางอันจับได้แค่ Data อย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก toy เนี่ยมันจับได้ทุกประเภทเลยราคามันก็เลยจะสูงกว่านั่นเองครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับผมอย่างที่บอกว่าตอนแรกๆมันยังไม่มีไอเทมพวกนี้ขายนะถ้าเราเริ่มเกมปุ๊บเนี่ยเงินดิจิมอน 10,000 บาทแป๊บๆก็หมดแล้วละครับแล้วช่วงแรกเนี่ยเราค่อนข้างถูกจำกัดในเรื่องของการเลี้ยงดิจิมอนนะครับแล้วจะเอาไปทำ DNA Digivolve อย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ดิจิมอนที่เป็นประเภทใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ต้องไปผสมดิจิมอนข้ามขั้วนะครับก็ผสมกันให้อยู่ในประเภทเดียวกันไปก่อนนั่นเองเนาะต่อมาจะพูดถึงของ Digimon World 3นะครับ Digimon World 3เนี่ยเท่าที่ผมดูแล้วนะครับมันจะมีเป็นคล้ายๆโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับซึ่งเราสามารถเอาดิจิมอนไปรักษาตัวได้แต่ว่าถามว่ามันจะมีในเรื่องของการที่เอาไอเทมมาใช้รักษาพวกดิจิมอนของเราไหมก็ยังมีครับผมอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างไอเทมง่อยๆที่มีการวางขายอยู่ในของ Digimon World 3นะครับเนี่ยอย่างเช่น Power Charge นะครับที่เอาไปฟื้นฟู HP ได้500นะครับราคาอยู่แค่12 บิตเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเหมือนมีโรงแรมให้ดิจิมอนพักอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาดิจิมอนฟื้นฟูพลังได้ใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของ Power Charge ที่มันฟื้นฟูค่า HP ได้500อย่างเงี้ยพกไว้ก็ไม่เสียหลายคิดดูดิครับว่าราคามัน12 บิตใช่ไหมทีนี้ถ้าเราซื้อ10 อันก็120 ซื้อ100 อันก็ 1,200 นะครับโอ้ถือว่าเป็นไอเทมฟื้นพลังที่เทียบมูลค่าแล้วถูกกว่าของภาค 1 กับภาค 2 เยอะเลยครับผมหรือจะเป็นพวกแบบไอเทมอื่นๆใช่ไหมมันก็จะมีเป็นพวกแบบไอเทมที่ฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ฟื้นฟู MP ครึ่งหนึ่งอย่าง Life Plug อย่างเงี้ย 2,400 บิตอันนี้ก็คือจะราคาสูงแล้วนะครับซึ่งที่จริงถ้าถามในมุมของการฝึกดิจิมอนที่อยู่ใน World 3เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีราคาเหมือนกันนะครับตรงที่ว่าค่า HP มันก็ค่อนข้างสูงนะครับบางทีเราเลี้ยงแป๊บๆๆค่า HP อยู่ 2,000 3,000 อย่างเงี้ยการฟื้นทีละ500ก็อาจจะไม่ทันการนะครับเราก็อาจจะต้องมีแบบฟื้นรวดเดียวได้ครึ่งนึงเลยอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่าเนาะแต่ทีนี้นะครับ Digimon World 3มันจะมีการพูดถึงไอเทมที่เป็นลักษณะของการฝึกฝนด้วยครับซึ่งไอเทมที่เป็นลักษณะของการฝึกฝนในภาค World 3นะครับผมก็ จะมีเป็นประมาณนี้ครับผมซึ่งไอเทมฝึกฝนก็จะเป็นพวกดาบพวกหมวกพวกริบบิ้นอะไรพวกนี้พวกผ้าคาดหัวนะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันมีรายละเอียดที่ลงค่อนข้างเยอะแต่เอาเป็นว่ามันจะช่วยเสริมค่าพลังโจมตีป้องกันค่าความเร็วอะไรพวกนี้ให้กับเรานะครับบวกกับว่า Digimon World 3มันจะมีระบบที่เรียกว่า Charisma นะครับซึ่งก็เหมือนกับเป็นความเท่เป็นเสน่ห์ของดิจิมอนของเราครับผมซึ่งอย่างที่บอกตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ให้เข้าใจว่านอกจากเรื่องของการซื้อไอเทมฟื้นฟูระหว่างทางแล้วนะครับภาคนี้พอไม่ต้องมีการอัพรถถังที่ต้องใช้ในเหมือนภาค World 2นะครับพอมาเป็นภาคนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าเราต้องฝึกฝนดิจิมอนให้มีความแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าดิจิมอนในภาคนี้ค่อนข้างจะพลิกแพลงได้เยอะเวลาที่จะต่อสู้นะครับก็อาจจะต้องพกอุปกรณ์ที่ใช้ระหว่างต่อสู้ด้วยแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ใช้ระหว่างฝึกฝนด้วยฝึกเก็บเลเวลอะไรพวกนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับเพื่อให้ดิจิมอนของเรามีความแข็งแกร่งเอาไว้ต่อกรกับศัตรูได้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีระบบการเล่นการ์ดด้วยถ้าทุกคนจำได้ครับผมถ้าเป็นอนิเมะภาค Tamer มันก็จะมีเรื่องของการเอาการ์ดมาพลิกแพลงในการต่อสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดที่เขาเชื่อมโยงกับตัวเกมครับว่าในเกมมันก็ต้องมีการแข่งขันการ์ดอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของราคาการ์ดแล้วก็รายละเอียดการ์ดอันนี้ผมไม่ค่อยแม่นนะครับแต่พูดให้ฟังว่ามันก็มีระบบนี้เสริมเข้ามาด้วยแล้วก็อาจจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่เราจะต้องใช้เงินด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่เส้นทางหลักในการดำเนินเนื้อเรื่องขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกเราก็เอาไปเสริมแกร่งให้กับดิจิมอนของเรามากกว่าที่จะเอาไปใช้กับพวกการ์ดจะดีกว่าครับต่อมาก็จะเป็นของภาค Next Order กันบ้างแล้วซึ่งใน Digimon World Next Order นะครับผมมองว่าอารมณ์เนี่ยมันจะมีความละม้ายคล้ายกับของ World 1นั่นแหละครับแต่ว่ามันมีการเอามาอัพคุณภาพให้มันดูทันกับยุคปัจจุบันนะครับสิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนเลยก็คือว่ามีการใช้เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดได้อย่างนี้ใช่ไหมของภาค World 1เนี่ยมันเป็นภาคที่สุดแค่ร่างสมบูรณ์นะครับเวลาที่เราจะเล่นเนาะเราก็อยู่แค่ร่างสมบูรณ์แต่ว่าพอมาเป็น Next Order ปุ๊บมันก็จะมีการอัปเดตพวกรายละเอียดของดิจิมอนใหม่ๆเข้ามาเยอะด้วยแล้วก็มีระดับการวิวัฒนาการที่สูงขึ้นแต่โดยองค์รวมเนี่ยผมมองว่าอารมณ์เรื่องของการฝึกฝนเรื่องของการผจญภัยมันก็ไม่ค่อยต่างกับของ World 1เท่าไหร่ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเงินดิจิมอน 10,000 บาทปุ๊บเราจะเอามาใช้อะไรใน Next Order ดีครับผมเนื่องจากว่ามีการอ้างอิงนะครับว่าระบบมันคล้ายกับของ World 1อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีพวกแบบไอเทมที่เอาไว้ฟื้นฟูพลังชีวิตแบบนี้ใช่ไหมครับอย่างเช่นพวกแบบ Medium Recovery เลยก็อยู่ที่ 250 อย่างนี้นะครับซื้อไว้ 40 อันดำเนินเกมช่วงแรกช่วยเหลือตัวเองนะครับ <laughs> เหมือนพูดไปรอบที่ 3 แล้วเนี่ยเราก็เอาเป็นแบบไอเทมเอาไว้ต่อยอดภายหลังดีกว่าก็เป็นไอเทมฟื้นฟูที่เรามีติดไว้ไม่ต้องไปซื้ออันใหญ่ระดับแบบว่า Last Recovery Holo Disc อย่างเงี้ยนะครับมันฟื้น HP ตั้ง 5,000 ช่วงแรกอาจจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้นครับก็ซื้อเล็กๆไว้แล้วก็เอาไปต่อยอดเนาะแต่ทีนี้ในของภาค Next Order ที่ผมสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วว่ามันจะมีความละม้ายคล้ายกับของ World 1 ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น World 1 มามันจะมีไอเทมจำพวกหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นไอเทมทำให้ดิจิมอนของเราวิวัฒนาการกลายเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งได้ทันทีเลยครับซึ่งเป็นไอเทมเปลี่ยนร่างตรงกับดิจิมอนนั่นเองครับซึ่งไอเทมเปลี่ยนร่างตรงของดิจิมอนที่ผมลองยกมานะครับผมก็จะเห็นได้ว่าราคาอยู่ 100,000 บิตครับผมอันนี้ก็คือยกมาให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็ผมก็สนใจด้วยว่ามันก็คล้ายกับของ World 1ที่เราเคยเล่นดีนะซึ่งอันนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วไอเทมเปลี่ยนร่างตรงอย่างเงี้ยเราก็จะไปแข่งทัวร์นาเมนต์ได้มาบ้างใช่ไหมหรือแบบว่าเอาแต้มที่เกิดจากการแลกการ์ดอย่างเงี้ยเอาแต้มนั้นไปแลกพวกไอเทมสำหรับวิวัฒนาการอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันครับผมซึ่งของ World Next Order เนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่มีข้อมูลชัวร์นะครับว่าเราไปตามล่าพวกไอเทมเหล่านี้มาได้มากน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งไอเทมเหล่านี้ที่ราคาเป็นแสนนะครับมันก็วิวัฒนาการเป็นระดับแบบดิจิมอน Mega นะครับไม่ว่าจะเป็นชายเกมอนหรือจะเป็นเฮราเคิลคาบูเทริมอนก็แล้วแต่ไอเทมครับผมว่าไอเทมอันไหนจะทำให้เราวิวัฒนาการเป็นร่างไหนครับซึ่งไอเทมเหล่านี้นะครับแม้ว่าราคามันจะสูงก็ผมขอย้ำให้ว่าเราไม่ได้ใช้ในช่วงแรกอยู่แล้วครับเพราะมันต้องใช้กับดิจิมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์ด้วยกว่าเราจะดำเนินเนื้อเรื่องไปจนมีดิจิมอนร่างสมบูรณ์อย่างนี้ใช่ไหมครับป่านนั้นผมว่าเราก็คงมีเงินเป็นแสนพอที่จะเอามาซื้อพวกนี้แล้วแหละแต่ช่วงแรกอย่างที่บอกไปครับไปซื้อพวกไอเทมที่เอาไว้ boost ค่าโจมตีค่าป้องกันแล้วก็เอาไว้ฟื้นฟู HP น่าจะปลอดภัยกว่านั่นเองครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับประเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราได้เงินดิจิมอน 10,000 บาทมาจากรัฐบาลใหม่ของโลกดิจิทัลนี้เราจะเอาเงินไปทำอะไรดีในแต่ละโลกแต่ละเกมอะไรพวกนี้ผมแชร์ในมุมของผมไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็แค่เป็นตัวอย่างเนาะที่ผมหยิบยกมาแล้วก็น่าจะคุยได้ที่จริงเกมดิจิมอนมันก็ยังมีอีกหลายภาคครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเคยเล่นภาคไหนกันอย่างนี้นะครับก็สามารถมาเสริมกันได้จะเป็นแบบดิจิมอนเวิลด์ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับหรือเป็นพวกแบบว่าไซเบอร์สลูดอย่างนี้ท่านผู้ชมมีข้อมูลอะไรแล้วก็อยากพูดคุยในประเด็นที่คล้ายๆกันแบบนี้ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ในมุมของท่านผู้ชมกันมาได้นะครับก็ต้องมาลุ้นอีกว่าการทำงานของรัฐบาลชุดนี้จะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับรัฐบาลนูเมมอนหรือจะเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้เงินดิจิมอน 10,000 บาทนี้ก็คอมเมนต์กันมาเต็มที่เลยครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ